สวัสดีจ้ามื้อนี้พาทุกคนเข้าป่าสำรวจยูตรอนจ้า มาจ้าทุกคนเดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งกันจ้าว่า ยูตรอนจะสุกไปจ้ามื้อนี้ ยูตรอนตอนนี้ก็จะประมาณนี้จ้าหน่วยเขายังบ่สุกเต็มที่จ้า จ้าแดงๆประมาณนี้ถ้าลักษณะนี้ก็น่าจะประมาณจัก สองสามมื้อก็สุกจ้าเนี่ย อาจารย์เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบื้องด้านในกัน ปีนี้ภาคเหนือ อากาศแรงจ้าทุกคนฝนตกน้อยหน่อยจ้า อยู่ดอนป่าที่อยู่กลางแจ้งนี่จะจับหน่วยบ่บ่หลายเลยจ้าหน่วยน้อยๆอันนี้จะเป็นป่านี่ค่อนข้างจะชื้นนะจ้าเนี่ยเป็นป่าน้ำซับ หน่วยเขาก็เลย พอมีได้เก็บอยู่จ้าเนี่ยแต่บ่ทันได้สุกจ้าเนี่ยประมาณนี้จ้าทุกคน จ้า ถ้าซ้ำนี่เนี่ย ประมาณสองสามมื้อก็สุกจ้าเนี่ย ปลานี่หน่วยดกอยู่จ้า แต่ยังเก็บบ่ได้ มาจ้าเดี๋ยวเราตามไปหาพ่อบ้านก่อน อยู่ไสน้อนี่เนาะ ยูตรอนป่านี่จะเป็นป่าที่เคยพาทุกคนเข้ามาเก็บ อ่าสองปีที่แล้วที่เฮ็ดคลิปไว้นะจ้า เพราะว่าปีที่แล้วนี่กลับไทยเลยบ่ได้พาทุกคนเข้ามาป่านี่อะจ้ะบลูเบอรี่ปีนี้บ่ค่อยดกเด้อจ้ะทุกคน พอมันแรงไหมจ้ะนี่ก็ประมาณนี้เนี่ย แต่ภาคใต้เพิ่นฝนดีเพิ่นก็จะดกอยู่จ้ะนี่แต่ภาคเหนือนี่บ่ค่อยดก อันนี้จ้ะเนี่ยบลูเบอรี่ ปกติเนี่ยดกดกได้จ้ะนี่ป้าเนี่ยอันนี้น่ะขึ้นมาน้อยๆเบิ่งในจ้ะเขาจับ หน่วยน้อยๆแล้วก็ฝนแรงนะจ้ะเนี่ย จับหน่วยบ่หลายจ้ะ อยู่ตอน อืม วันนี้สุกแล้วจ้ะนี่เก็บได้จ้ะเนี่ย ซ้ำนี่สุกค่าต้นนี่หอมหวานจ้ะ แซ่บจ้ะทุกคน จ้ะ โอ้ยเก็บบ่ได้จ้ะนี่ ยังอ่อนๆอยู่จ้ะ ยังต่อจ้ะ ปีนี้หน่วยบ่ใหญ่พร้อมจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เอ๊ะหรือว่ามีคนเขามาเก็บก่อนเฮาจ้ะนี่ทุกคน เนี่ย เพิ่นจะเก็บเอาหน่วยสุกไปแล้วด้วยจ้ะเนี่ย อันนี้อีกสามมือจ้ะเนี่ยถ้าประมาณนี้อีกสามมือสี่มือพอดีเลยจ้ะเนี่ย แม่งเขาไปเมิดเลยจ้ะเนี่ย จ้ะ โกดิด โกแด้อกดิด
Bättre gå dit. Ja.
โกแห่ โมกิโต
Mm.
แต่แห่อกโซโอ้ย เออ มีคนเขามาก่อนเฮาเราจ้ะนี่ทุกคน ตอนแรกนึกว่าแม่นบ่ทันได้สุกเขามาข้างในน่ะสุกแล้วจ้ะเนี่ย แต่เขามาบ่ทันเพิ่น มาจ้ะ แต่ห้า เอาอีกหน่อย ได้อยู่จ้ะแต่บ่หลาย พอได้เก็บอยู่จ้ะเนี่ยโอ้ยหน่วยงามๆสวยๆ โอ้ย มาเก็บของเก่าเพิ่นจ้าทุกคน นี่ก็ได้อยู่จ้าเนี่ย โอ้ de är klart men vi kommer sen.
Ja. Ja, det är någon som hann före.
อ๋อ เจ้าเขามาก่อนเฮา
Här då.
เนาะ
En stackare.
โอ้ย น้อยนึงโอ้ย
Ja, den håller på att bli uppäten här.
อืม อืม โอ้ย ปีนี้เก็บบ่ม่วนจ้าทุกคน มาแล้ว เขามาที่หลังเพิ่น อ๋อยกเข้ามา เฮามาเก็บที่หลังเพิ่นจ้ะ จ้ะสวยๆจ้ะเนี่ย มาจ้ะ ตามไปทางพ่อบ้าน อืม โอ้ยว่าฟิน ทั้งยุ่งจ้ะทั้งยุ่งทั้งแมงวัน ยอยอยอวี โกอึด ประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน อยู่ตอนปีนี้จ้ะ บ่รู้ว่า ทางอื่นเพิ่นสิดกบ่เด้อจ้าเนี่ย แต่สำหรับ ทางไอ้เมืองคอมฟอร์ตปีนี้อยู่ตอนบ่ดกเด้อจ้าเพราะว่า แล้งจ้าช่วงเดือนไอ้มิถุนายนนะจ้า ฝนบ่ตกเลยจ้าตลอดทั้งเดือนเลย ปกติป่านี่นะอุ้ยอยู่ตอนนี้จะหน่วยใหญ่หน่วยงามจ้า อันนี้มีคนเขามาเก็บก่อนแล้วล่ะจ้าแต่ว่าเพิ่นกะ คงจะได้ไปบ่หลายคือกันล่ะจ้า ยังบ่สุก จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนเข้ามา สำรวจป่าอยู่ตอนก็จะประมาณนี้เด้อจ้า จ้า จังไดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม ไปรอเบิ่งคลิปใหม่เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า